วันวานที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ
เวลาเอ่ยด่วนมาพรากจากกันแล้ว เสียได้แก้วกัลปพฤกษ์ใส เกินไข คาน ซึ่งศรัทธาหน้าที่ทำกว่าคำการ รอยดวงมารด้วยเสภา มา แสดง เกษียณดังดวงตะวัน อันเชิดชาย ที่ว่าวายพลันลับเร้น ไม่เห็น แสง คุณอาจารย์กลับสว่าง พรางสำแดง มิโรยแรงส่องใจสิทธิ์ นิดเน นิรันดร์
ด้วยโรงเรียนบ้านบึงสาร มีครูเกษียณอายุราชการสองท่านด้วยกันคือ ครูสมเกียรติ อินทกูล และ ครูดวงจันทร์อุปเดีย ทั้งสองท่านได้มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ครูสมเกียรติ อินทกูล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี เอกพลศึกษา คณะครุศาสตร์ ที่วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครู เมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2520 ตำแหน่งครูระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านเตาเหล็ก ลุมปุก วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ตำแหน่งครูประถมสูง ระดับ 2 ที่โรงเรียนบ้านเตาเหล็ก ลุมปุก วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู ระดับ 3 โรงเรียนบ้านเตาเหล็ก ลุมปุก วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู ระดับ 3 โรงเรียนบ้านบึงสาร เกษียณอายุราชการ ตำแหน่งครู ระดับชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านบึงสาร ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ระดับสูงสุด คือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 ความภาคภูมิใจ ชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลชาย อายุ 12 ปี ของเทศบาลเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ชนะเลิศเซปักตะกร้อ กฟผ.สปช. ออนไทยแลนด์ เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ชนะเลิศกีฬาฟุตบอลรุ่นเล็ก ระดับจังหวัดของกองทัพภาคที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2538 รองชนะเลิศฟุตซอลรุ่น 11 ปี ระดับจังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2546 คติประจำใจ ครูคือผู้สร้างเด็กให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีสุข ครูดวงจันทร์อุปเดีย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2497 การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี เอกศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ ที่วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการรับราชการบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 ตำแหน่งครูจัตวา ระดับ 2 ที่โรงเรียนบ้านทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2518 ตำแหน่งครู ระดับ 2 โรงเรียนบ้านเพียร อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 ตำแหน่งครู ระดับ 2 โรงเรียนบ้านแฉะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2521 ตำแหน่งครู ระดับ 2 โรงเรียนบ้านบึงสาร ตำบลมะเริง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เกษียณอายุราชการ ตำแหน่งครู ระดับชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านบึงสาร เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ระดับสูงสุดคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประกวดครูสอนดนตรีไทยดีเด่น ระดับกลุ่ม เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประกวดครูดนตรีไทยสากลดีเด่น ระดับกลุ่ม เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ส่งเด็กเข้าประกวด กลอง ขิม จะเข้ ขลุ่ย ที่จังหวัดนครพนม คติประจำใจ ครูคือผู้ให้และเสียสละ
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองหากเธอไม่สวยฉัน จะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต็มถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ ไม่มองมองเธอ
จากที่ทั้งสองท่านปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา เต็มหลักสูตร เต็มความสามารถ จากที่ทั้งสองท่าน ได้มุ่งมั่นทำงานจนโรงเรียนบ้านบึงสารได้รับคำเชิดชู คุณครูได้รับการยกย่อง นักเรียนเก่งดีมีสุขและ ชุมชนได้รับความพึงพอใจ ดังคำกล่าวที่ว่าคุณภาพครูคือคุณภาพการศึกษา